นี่ไงบางมาดโดนกูไง โอ้ย พระเนยโดนขี้ ไม่เงี้ยนี่ไง ไม่เงี้ยไม่เงี้ยนี่ ไม่เงี้ย นี่ไงนี่ไง นี่ไง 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 บูรพาไม่ปลื้มเหรอ นี่ไงบูรพาไม่ปลื้มเหรอแล้วกูจุกไง อย่าโยกกู นี่ไง นี่ไงบูรพาไม่ปลื้มไงกบยิงกบยิงเฟิร์สกบยิงเฟิร์สกบยิงเฟิร์ส กบยิงเฟิร์ส นี่ไง นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ยผมเหมือนผมจะเล่นแลนกากแต่ผมก็พอมีฝีมืออยู่บ้างนะเว้ยพี่ผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะเว้ยผมยอมรับผมอาจจะเป็นสตรีมเมอร์ที่กากที่สุดในประเทศไทยนะครับแต่กูก็ไม่ได้กากขยะขนาดนั้นถึงขั้นสู้ไม่ได้นะเว้ยผมก็มีเหลี่ยมของผมอยู่ เนี่ยกาก นี่ไง นี่ไงนี่ไงกดไปสอง โอ้ยลุงเรืองพี่หนกเข้าหลังพี่หนกอยู่หลังกูแน่นอน ชัวร์พี่หนกอยู่หลังเราแน่นอนทุกคนไม่ต้องห่วงเลยข้างหน้าลุงเรืองกับโก้ใช่ไหมข้างหลังมีพี่หนกแน่นอนหรือไม่ก็กบอ่ะ เฮ้ยไม่ผิดว่ะขอโทษขอโทษโอ้โหไปว่าเขาทำไมไปว่าเขาทำไมเอ้ย อะไรพี่ อะไรพี่ มาร์กไล่กู อย่า กูหนีร้อย จุก อย่ายุ่งกับกูพี่ พี่ตามผมไม่ทันหรอก อย่าหลินนี่ใครเล่นเนี่ยอย่ามาตามกูทำไม อย่าพี่หลิน ครับเตง เอาเขียวใส่กูอีก นี่ไงกูตัดไงกูตัดไง ไล่กูทำไมพี่อย่า แต่อย่าเหรอ อย่าตามกูพี่อย่าตามกูกูไม่รู้เรื่องพี่ มาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่พี่เอ้ย แล้วกู <laughs> อย่าพี่อย่ายุ่งกับกู บัฟกูจะหมดแล้วบัฟกูจะหมดแล้ว แล้วอยู่ไหนกันวะหนีกันละ อย่าพี่อย่าตามกู ชิบหายแล้วบัฟหมด แล้วอยู่ไหนกันวะ แล้วกูบ่าจอดบัฟ แล้วกูจอดบัฟไง โอ้ย โอ้ยกูโดนยัด โอ้โห กดไปกี่คิวเมื่อกี้ โคตรแข็ง โคตรแข็ง แข็งมากแข็งมากแข็งมาก เฮ้ยสู้เว้ย มาดิพี่ เออ มาดิครับมาดิครับ สุดท้ายมาสุดท้ายนะครับ จบนี่ก็ เมื่อวานโพเดียมไปแล้ววันนี้สคูลวอลใช่ไหมน่าเบื่อที่หมายสคูลวอล โอ้โหตัวกูเด้งชิบหาย จำนวนคนก็ไม่ไหวแล้วว่ะพี่ ยากว่ะได้ไฟงั้นจริงๆอ่ะ ทำไมเหมือนฝัดมันบั๊ก ต้อง MP แล้วพี่ไม่ทันละมาแล้ว ต้องตบแล้วพี่14วิพี่อย่างน้อยต้องตบสัก15ได้อยู่มัน delay ประมาณเท่าไหร่วะ10วิได้ปะ ไอ้เงี้ย กูแฟงกบไง แฟงกบไง กูแฟงกบไงกูแฟงกบไงแล้วกูแฟงกบไง กูแฟงกบไง วันนี้ลอยฟ้าไป94คนนะครับของ Ran Cafe Gen 2นะครับปัจจุบันอย่างที่บอกไป plat 195 skill max 167นะครับเดี๋ยวผมไปเอา ขออนุญาตไปหยิบน้ำก่อนเดี๋ยวเรามาต่อ วันนี้มี School War นะครับเดี๋ยวเรามาต่อ School War กันทุกคนก็วันนี้วันปิดซีซั่นเหมือนที่ผมแจ้งไปนะครับวันนี้ปิดซีซั่นวันสุดท้ายก็จะเปิดซีซั่นอีกทีวันที่27นะครับเดือนนี้ นะครับวันที่27เดือนนี้ใช่ไหมเดี๋ยวเดือนนี้ใช่ไหมจี เดี๋ยวดูนะ จีเขียนว่าเดือนนี้ป่าวะ เขาบอก27อ่ะแต่น่าจะเป็นเดือนนี้แหละ ของ Ran Cafe เจ new map coming soon อย่างนั้นเหรอ Ran Cafe Gen 2อ่ะอัปเดตนะครับอัปเดตนิดนึงนะครับในตัวส่วนของคืนนี้นะครับมีรายการท็อปมาทอล์กนะครับเริ่มตอน5ทุ่ม เริ่มตอน5ทุ่มก็คือจบ School War เดี๋ยวเริ่มท็อปมาทอล์กเลยเนาะก็ มีอะไรใครอยากเข้าไปถามอะไร GM ตรงไหนก็เข้าไปถาม GM ได้นะครับแบบเผื่ออยากคุยกับ GM ไงGM ครับผมเจอนู่นครับ GM ครับผมเจอนี่ครับก็เข้าไปคุยกับ GM ได้นะจ๊ะรายการท็อปมาชอกนะครับก็เซิร์ฟนี้ GM ชอบคุยนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่ในตัวส่วนของโค้งสุดท้ายใช่ไหมที่ประกาศนะครับซีซั่น ที่6นะครับตอนนี้เราอยู่ในซีซั่นที่6ถูกต้องไหม เราอยู่ซีซั่น6นะครับของไฟฟ้าก็ซีซั่นหน้าก็จะเป็นซีซั่น7ไม่ว่าจะเป็นPodium War แล้วก็ School War เลยนะครับก็เนี่ยเขาเขียนไว้ว่าลุยต่อวันที่27เดือน10 2568ก็คือเดือนนี้นะครับเดี๋ยวต่อเลยปิดซีซั่นอาทิตย์หนึ่งนะปิดซีซั่นก็ปิดซีซั่นคืออะไรครับปิดซีซั่นก็คือการพัก ซีซั่นนะครับก็จะพักกิจกรรมนะครับพักกิจกรรมหลักไว้นะครับอย่างเช่นกิจกรรมหลักของเซิร์ฟแลนด์คาเฟ่เนี่ยก็จะมี3ทุ่มที่เป็นไฟฟ้า4ทุ่มที่เป็น School War กับ Podium War อันนี้คือกิจกรรมหลักนะครับกิจกรรมรองนะครับในช่วงกลางซีซั่น G เขาจะแจกเขาจะนู่นนี่นั่นก็เดี๋ยวรอติดตามชมว่าเขาจะแจกอะไรบ้างในตัวส่วนของแลนด์คาเฟ่ Gen 2นะครับก็แจกไปเรื่อยแหละตามสไตล์ GM Top นะครับ ไปเรื่อยตามภาษาเขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในตัวส่วนของกิจกรรมนะครับแต่ไม่รู้นะว่า ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้ จบคิวถ่ายรูปแป๊บนะครับครับผม ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ในตัวส่วนนะไม่รู้ว่าซีซั่นหน้าจีเขาจะเพิ่มเวลไหมหรือว่าเพิ่มแค่ skill หรือว่าเพิ่ม item หรือเปล่านะครับเพราะว่า เอาจริงๆมันน่าจะเพิ่มอะไรได้อีกอะเอา skill เพิ่มได้นะครับแต่ skill 177เนี่ยผมไม่มั่นใจว่ามันจะตันหรือเปล่านะ เพราะว่ามันเริ่มที่177ใช่ไหมอ่ะมันอาจจะไป179แล้วผมว่า177อาจจะไม่ตันหรอก ต้องรอดูนะครับของ item เพิ่มได้อีกไหม ก็เพิ่มไม่ได้แล้วมันตันแค่ชุด195อาจจะเพิ่มบอสเข้ามา บอสทดลองได้เวลาแล้วป่ะจี ได้เวลาที่ดาบเฟนต้องตกอาวุธเฟนต้องตกแล้วป่ะ อาวุธทดลองบอสทดลองต้องมาได้แล้วนะครับมันต้องมาได้แล้ว